มินเนี่ยน เอ้าแม่ยังอยู่หรือเปล่าอะ
แม่กลายเป็นตัวมินเนี่ยนไปแล้วลูก
ใส่ชีสลงไปเลยทุกคนโอ้ดูดิแม่ โอ้นี่ ชอบมินเนี่ยนเนี่ยเพราะอะไรแล้วเคยดูกันหรือยังนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามช่องขันติด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล
안녕하세요
นี่หาว
สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับ
แม่เป็นมินเนี่ยน
โอ้ย มันไม่ใช่มินเนี่ยนนี่มันตัวอะไรก็ไม่รู้อะตลกมากแม่มินเนี่ยนนะไม่ได้แบบนี้เป็นแบบอื่นนี่มินเนี่ยนเป็นแบบนี้ นี่ตุ๊กตามินเนี่ยนตัวนี้มีไฟด้วยนะ นี่ มีไฟด้วย น่ารัก
นี่ติดสู้แม่ก็ไม่ได้นี่แม่มีตัวใหญ่
มินเนี่ยน โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ น่ารักลูก
โอ้ยอย่าดึงหมีเข้าไปสิลูก
อ่ะคืนก็ได้ อ่ะเอาหมีกลับคืน
Thank you.
น่ารัก โอ้ตัวเนี้ยพูดไม่ได้แต่ว่าก็น่ารักมีไฟ
สู้ของแม่ก็ไม่ได้นี่
ขนมกระดาษมินเนี่ยนนี่ โอ้ กลิ่น banana ว้าว color blue color blue and color yellow
วินเนี่ยนเสกขนมมาให้แม่ด้วยนะขนมที่แม่ชอบเลย โอ้ นี่ได้แล้ว
Tattoo เหรอ ว้าว tattoo มินเนี่ยนแม่ ว้าว เฮ้ยเริ่มลิ้นใส่ติด้วย โอ้
อืม
แม่ยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ
แม่กลายเป็นตัวมินเนี่ยนไปแล้วลูกขันติช่วยแม่ด้วยแม่ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวติใส่มงกุฎให้แม่ก่อนให้แม่เป็นราชามินเนี่ยนยักษ์ไปเลยทุกคนเฮ้ยมินเนี่ยนเล็กกลางใหญ่วันนี้เราจะมาทำ challenge มินเนี่ยนเล็กกลางใหญ่กันดีกว่าทุกคนกินตัวมินเนี่ยนไปแม่จะได้หายกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปะ จ้าจ้า
แม่กลายเป็นคนแล้ว
เย้ เอ้าแต่ตัวนี้ยังอยู่เลยอะ
ตัวมินเนี่ยนยังอยู่เลย
โอ้
งั้นเรามาทำ challenge มินเนี่ยนกัน
โอ้ชีสมินเนี่ยน
โอ้ยชีสมินเนี่ยนรสช็อกโกแลตว้าว ชีสแท้ๆอะไรเนี่ยช็อกโกแลตอะ
เป็นชีสสตรอเบอรี่นะ
เครื่องทำวาฟเฟิล ใส่ชีสลงไปเลยทุกคน
แม่ก็ใส่ชีสสตรอเบอรี่
สุกแล้วช็อกโกแลตอ้าวหายไปไหนอะอ๋อยอยู่ข้างบนทุกคนว้าว ว้าวสีชมพูเลย
น้ำมินเนี่ยนสตรอเบอรี่
น้ำมินเนี่ยนส้ม
ได้เลยเดี๋ยวฉันเอากระปุกใส่น้ำรวมให้
โอ้ยแม่ อ้าวกระเด็นเลยอะ ส้ม จัน
โอ้ย โอ้ย
ลองกินก็ปุ๊บ ง่ายนะกินน้ำทุกคน หายร้อนแล้วอ่ะ เหลือแตกเลยอ่ะขอเมนูต่อไปหน่อยนะมินเนี่ยน
ได้เลยเมนูต่อไปมาเลยอันต่อไป
มาเปิดกันเลย one two three เยลลี่มินเนี่ยน
เยลลี่มินเนี่ยน
โอ้ย โอ้ ว้าวน่ารักสวยมากทุกคนดูดิมีหลายตัวน่ารักมาก
ของแม่สีสวยมาก
อุ้ยน่ารัก
เกมนี้ให้โยนใครโยนเข้าปากก่อนคนนั้นชนะ
อ๋อโอเค one two three ไป ปั๊บไม่เข้า ไม่ เข้าแล้ว
เข้าสองอันแล้ว
ไม่เข้าเลย หมดแล้วได้2อันแม่ได้กี่อันอ่ะโอ้แม่ชนะครับ
จักรจีจักรจี อันต่อไปเปิดได้เลย
โอ้ได้ one two three โอ้ ซูชิ
โอ้สลัดมินเนี่ย
ว้าวมันโล่เลยอ่ะ โอ้ โห น่ารักอ่ะ
แม่ก็อยากกินซูชินะ
งั้นเรามาแบ่งกันเย่อ่ะนี่นะทุกคนแกะสาหร่ายเลยนี่ ว้าวเตรียมสาหร่ายซูชิอยู่บนสาหร่ายแบบนี้ จ้าจ้า ติด สาหร่ายมินเนี่ยนห่อกับซูชิครับ
แบ่งปันกันแล้วก็แบ่งปันให้สุดป้อนกันเลย
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวตีค่อยๆป้อนแม่นะครับ อะไร
โอ้เล็ก
อันต่อไป
Yes one two three อ๋อไอศครีม
ลูกอมมินเนี่ยน
โอ้ยลูกอมมินเนี่ยนอ๋อ ว้าว
อุ้ยทุกคนน่ารักมากเลย
โอ้ยอยากได้อ่ะ
นี่
ของติมาเป็น มันไม่เหมือนมินเนี่ยนอ่ะสีเหมือนแต่ว่าอ๋อ เจลลี่ลูกตา อ๋อเจลลี่ลูกตาสีเหลืองแบบนี้โอ้ดูดิแม่เหมือนมินเนี่ยนแล้ว โป๊ะทุกคนดู
เหมือนปีศาจตาเดียวมากกว่า
เลย ไอติมรสชีสโอ้มาก
แม่ก็กินตุ๊กตามินเนี่ยน
ไม่อันนี้มันกินไม่ได้
เมนูต่อไปกินแข่งกันโดยใช้ตะเกียบ
ขนมมินเนี่ยน
ขนมมินเนี่ยน
โอ้
ชูที่
ย อร่อย
น่ากินอยู่
เนี่ยหมดแล้วที่ไงครับแม่มัวจะให้มินเนี่ยนช่วยกิน
ไม่ให้มินเนี่ยนช่วยกินนะ
จะไม่ได้แข่งด้วยให้พวกเธอแข่งกันเอง
เอาเหรอ มาแม่เลยดิชนะ
เมนูต่อไป
one two three ว้าว
ข้าวโพด
อุ้ยแม่ข้าวโพดมินเนี่ยนโอ้ไอ้ขวดใหญ่มากเลยเนี่ย
อ้าวแข่งกันกิน
ฮะ อร่อย
คติแบบนั้นเมื่อไหร่จะหมดแล้วมาเดี๋ยวแม่ช่วย
ยังไงแม่ไม่ดีด้วยไง
หลับตาหลับตาเดี๋ยวแม่ป้อนให้ อ้าปากกว้าง
ๆงา
เป็นไงมินเนี่ยนเราแกล้งขันติได้
ติกินหมดแล้วทีนี้ตามแม่กินมั่งวิธีการอ้าปาก
อันนี้เป็นอันพิเศษเลยนะค่อยๆเปิด
ได้เลยครับ
มินเนี่ยนให้แม่ได้ดีๆนะลูก โอ้มินเนี่ยนให้แม่อะไร
เค้กมีดีมากๆเลยทุกคนนะว้าวเค้กมินเนี่ยนยักษ์ค่ะ
มาเลือกท็อปปิ้งกันอันแรกคุกกี้
อุ้ยแม่มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบแม่ที่ได้คุกกี้
อันต่อไปคุกกี้มินิ
มา one two three เอาไปเลยอันเล็ก
อันต่อไปคุกกี้แดง
อุ้ย เป่ายิงชุบไป ได้คุกกี้แดง
อันต่อไปขนมช็อกโกแลต
one two three ชนะ
อันต่อไป popping candy มินเนี่ยน
three ได้อีกแล้ว โรยลงไปในเค้ก อุ้ยน่ารัก
ตัวมินเนี่ยนด้วย หอมช็อกโกแลต
ของตีอ่ะมินเนี่ยนเพียบเลยทุกคนมาตกแต่งกันดีกว่าครับว้าวตัวปั๊มมินเนี่ยนนี่น่ารักฝากไว้ที่แม่เลยว้าวน่ารักมาก
ตัวใหญ่มาก
โอ้เป็นบิสกิตลายมินเนี่ยนน่ารักมาก คุกกี้มินเนี่ยนว้าวมาตกแต่งมินเนี่ยนของเรากันเอาตัวนี้ไว้ข้างบนอย่างนี้ก่อนเลย
ของแม่ตัวเล็กๆน่ารั่กน่ารัก
นี มีขนมบิสกิตแบบนี้แปะลงไปด้วย
นี่ใส่แว่นบนหัวด้วยนี่แล้วก็เติมด้วยช็อกโกแลต
นี่น่ารักมาปากเทียนกันจ้าจ้า
นี่มินนี่
โอ้นี่ ชอบมินเนี่ยนเนี่ยเพราะอะไรแล้วเคยดูกันหรือยังนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามช่องขันติด้วยนะครับขอบคุณครับเฮ้ยมาเริ่มกินกันเลยทุกคนโอ้นี่จัน ของตีเป็นอาลัวมินเนี่ยน
อร่อย
ว้าว มีสตรอเบอรี่ด้านในด้วย popping candy มันเป็นสายไหมนี่ popping candy
นี่ ขันติสายไหม
ติไม่ให้แม่กินเค้กเพราะติได้เค้ก ขอบคุณมากมากคลิปนี้เราสองคนได้ขอลาไปก่อน
แล้วเจอกันคลิปหน้า
แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะมินเนี่ยน นี่ตัวนี้